พอละ ทีนี้เราก็จะเทมะเขือเทศลงไป ด้านหนึ่ง จริงๆกินสดก็ได้มะเขือเทศ แต่บางท่านไม่ค่อยชอบ บางท่านไม่กล้ากินสด อย่างเช่นผมเนี่ย ว่าไปเนาะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยว อย่าใส่มากเดี๋ยวเค็ม เค็มและไตจะทำงานหนัก ไม่ดีต่อสุขภาพ โอเค เสร็จ จบ ข่าว